หล่นไปพุ่นลูกหนึ่งครับ หล่นไปพุ่นลูกหนึ่ง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน เดี๋ยวเอาลูกในมือบ่าวหน่องก่อน แต่ท่านเอาเป็นสามลูกเลยเนาะ เอาเป็นสามลูกเลย สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคต่องวด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 เลขธูปครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะจุด มาเบิ่งนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม บ่าวหน่องขอแม่ฮันนี่ครับ
เอาลูกนี่ให้ก็ได้
แม่ เลขธูปสิเป็นตัวใด ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หรือผู้ใดซื้อเลขตัวนี้ไว้ ก็ให้มีรางวัลมีโชคเด้อแม่เด้อ สาธุ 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 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนเด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ เหมือนเดิมครับ สองลูก เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่าลูกปิงปองสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม แม่ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่เด้อ ขอมาเป็นเลขล่างเด้อแม่ งวดที่แล้ว 70 ยังบ่ทันเข้าเด้อแม่ เลขธูปงวดที่แล้ว 955 งวดนี้ขอให้มาตรงๆเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 งวดที่แล้ว 70 งวดที่แล้ว 70 งวดนี้บ่แน่ครับ บ่ 71 กะ 77 ก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันครับผม หล่นไปพุ่นลูกหนึ่งครับ หล่นไปพุ่นลูกหนึ่ง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน เดี๋ยวเอาลูกในมือบ่าวหน่องก่อน แต่ท่านเอาเป็นสามลูกเลยเนาะ เอาเป็นสามลูกเลย หมายเลข 9 ครับ 79 79 79 ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องไปเอาลูกนั้นมาเบิ่งว่าสิเป็นเลขหยัง แป๊บนึงครับ มาแล้วครับ ลูกที่กระเด็นไปเมื่อกี้ครับผม <laughs> บ่าวหน่องว่าหันว่า ถ้ามี 77 ก็บ่แน่เลยเนาะ หมายเลข 7 ครับ 797 ครับผม 797 ลูกปิงปองแม่ฮันนี่ครับ 797 ครับผม อย่าลืม 77 นะครับเด้อ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวไหน เลขปิงปอง 797 ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม บ่าวหน่องจุดขอแม่ฮันนี่งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 เลขปิงปองบ่าวหน่องตอนแรกว่าจะจับสองลูกเนาะ แต่ว่าเพิ่นกระเด็นออกจากไหลูกหนึ่ง 797 ครับผม 797 สาธุ สาธุ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องมาจับ เอ้ย มาจุดลูก จุดธูปได้ 955 เนาะ เลขยังบ่ออกครับ แต่บ่แน่ครับ งวดนี้เลขงามเด้ แล้วก็เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 70 เนาะครับเนาะ ไปออกลาวซ้ำ 70 7007 ไปออกลาว เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับ สาธุ สาธุ แม่ฮันนี่มอบโชคให้แล้ว มารับโชคเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องซื้อไว้อยู่ได้ 22 22 55 77 บ่าวหน่องก็ซื้อไว้อยู่ บอกหลายเทื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม สาธุ สาธุ เลขธูปตัวที่ 2 ครับผม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม โอ้ย งามงาม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 0 ครับผม 20 20 ครับผม โอ้ย เลขงามครับ ขนลุกไหม เห็นเลขตัวนี้แล้วขนลุก เพราะว่าหยัง ออกลาวงวดหว่างหั้นครับ หว่างวันศุกร์นั่น 20 ครับ ออกลาว 20 อาด แม่ บ่แน่เด้อ อาจสิเป็นโชคใหญ่ก็ได้เด้อครับ งวดนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่องจบ ทุกคนจะพบโชคครับผม เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 9 เอ้ย 797 เนาะ 797 ลูกปิงปอง ตอนแรกว่าสิจับสองลูก เพิ่นผัดหล่นมาให้สามลูก ก็เลยได้เอาสามลูก 797 ครับผม เดี๋ยวถ้าเลขธูปออกมาเป็น 207 นี่ บันเทิงเลยได้นี่ บันเทิงเลยล่ะ เอา เพราะว่าหยัง ถ้า 207 นี่ตรงกับรูปแม่ ตรงกับรูปแม่ 702 บ่แน่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับ โอ้ย อย่าว่าเป็น 7 เด้อ บ่แน่ครับ บ่แน่ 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 หรือจังใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตัวที่ 3 ครับผม สาธุ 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 เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปไปนำกันเลยครับ ตัวที่ 3 ธูปแตกครับ ธูปแตกอีกแล้ว บ่ได้ธูปแตกมานี่หลายงวดแล้วครับ แม่ฮันนี่ธูปแตกครับ ธูปแตกครับ โอ้ย ขนลุกเด้บาดนี้ ขนลุกเด้บาดนี้ เอา มาอีหลีครับ มาอีหลี มาอีหลีบ่ มาอีหลีบ่ โอ้ย ขนลุก ขนลุก เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ให้ตั้งสติก่อน ขนลุกแฮงครับ ขนลุกแฮงครับ ขนลุกแฮง โอ้ย นี่ครับ ธูปแตกครับ ธูปแตก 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 ธูปแตกครับ โอ้ย แตกงามแฮง เบิ่งจ้ะ แตกอีหลีละงวดนี้ เอา สามโตตรงแท้ละงวดนี้ สามโตตรงครับ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ ธูปแตก เอา นี่ครับ ธูปแตก ธูปแตก เอ้ย บ่าวหน่องเว้าไว้บ่ อันนี้เลย เบิ่งติล่ะ บ่าวหน่องบอกแม่ว่าอย่าให้มา ตัวที่ 3 อย่าให้เป็นเลข 7 เด้อว่าซั่น โอ้ เดี๋ยวบ่าวหน่องให้ธูปไหม้เบิดก่อนนะครับ บ่าวหน่องจังสิสรุปเด้อ โอ้ย บ่าวหน่องขนลุกไหม นั่งอยู่ผู้เดียวเลยมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นก็มีผู้อยู่ศาลนำอยู่ แต่ว่า ตอนนี้บ่าวหน่องนั่งอยู่ผู้เดียว โอ้ย ครับ เบิ่งจ้ะ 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 แตกคักแตกแน่ เบิ่งจ้ะ โอ้ ธูปแตกแนวนี้เห็นแต่เข้าสามโตตรงๆ แล้ว แม่ให้แล้วเด้อครับเด้อ 72 72 ก็มีได้ 77 ลูกปิงปองเนาะ มันเป็นไปได้เบิด เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งจ้ะ แฮงแตกแฮงกว่าเก่าบ่นี่ แฮงแตกแฮงกว่าเก่า เอา เอา เลขธูปตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 เห็นกันชัดเจนอยู่เนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้อีกเทื่อหนึ่ง เทื่อสุดท้ายครับ เลขธูปตัวที่ 3 207 ครับผม ธูปแตกครับ ธูปแตก เบิ่งติล่ะ โอ้ย บ่าวหน่อง บ่าวหน่องขนลุก บ่าวหน่องขนลุก 207 ครับผม ออกอีหลีครับ มาอีหลี 207 ครับ 207 รูปแม่ รูปนั่น ที่บ่าวหน่องลงไว้ให้เบิ่งตลอด 702 ว่าซั่น 702 เลขธูปมื้อนี้ครับ 207 ครับผม แตกเป็นแตกมึงจ้ะ เอา แตกเป็นแตก เอา แตกเป็นแตก ผู้ใดสิว่าจังใดก็ซ่างละงวดนี้ เอา จัดหนักจัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็ม ลูกปิงปอง 797 ครับผม 797 เนาะ ลูกปิงปอง 797 เลขธูป 207 ครับผม 207 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม สาธุ สาธุ ขอให้บุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อครับ แตกคักแตกแน่ เบิ่งเด้อ พูด แตกเป็นแตกก็ยังหวา แต่ยังหวา มาเด้อแม่เด้อ งวดนี้ออกตรงๆ สามโตแตกเด้อแม่ สามโตแตก สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา แม่ฮันนี่มอบโชคให้ละครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 สาธุ สาธุ สวัสดีครับ บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ขอให้แม่ฮันนี่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันเนาะแม่เนาะ งวดที่แล้วเลขยังบ่ทันเข้าเด้อแม่ 955 กับ 70 แต่บ่าวหน่องก็ยังบ่ถิ่มดอกเลขตัวนี้ เลขตัวนี้ ตัวเลขมื้อนี้สิเป็นตัวใด ก็ขอให้ได้มีโชคเด้อแม่เด้อ สาธุ